สวัสดีครับสำหรับใครที่ทำ web app นะครับด้วย Google Apps Script แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วต้องการจะนำไปใช้ใน Google Site นะครับสามารถทำได้อย่างไรนะครับ ในคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการนำไปใช้งานนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็จะต้องกลับไปที่สคริปต์ของเรานะครับ ไปที่เมนูการทำให้ใช้งานได้นะครับ ถ้าเรายังไม่ได้อัปเดตโค้ดอะไรต่างๆนะครับ ก็มาที่เมนูที่2นะครับ เสร็จแล้วนะครับไปที่การทำให้ใช้งานได้ตรงนี้ครับ แล้วก็นะครับไปที่ดินสอตรงนี้นะครับ แล้วทำการปรับเวอร์ชันใหม่นะครับ ปรับเวอร์ชันใหม่ แล้วก็คลิกการทำให้ใช้งานได้นะครับ เมื่อเราอัปเดตโค้ดทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ลิงก์ web app URL ตรงนี้นะครับ แล้วให้กดคัดลอกตรงนี้เลยนะครับ คัดลอกเสร็จสิ้นไป พอเราได้ลิงก์ web app ของเราแล้วนะครับ เราก็ไปที่ Google Site นะครับ site.google.com นะครับ /new นะครับ แล้วเราก็จะเห็นสัญลักษณ์การสร้างเว็บไซต์ใหม่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกสร้างเว็บไซต์ใหม่ขึ้นมานะครับ พอคลิกสร้างเว็บไซต์ใหม่จะเห็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นการกำหนดชื่อของหน้านั่นนี่นะครับ ในที่นี้นะครับให้ทำการลบนะครับในส่วนหัวนี้ทิ้งไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ลบส่วนหัวนะครับ มันก็จะว่างสีขาวแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นดับเบิลคลิกนะครับหน้าจอขึ้นมาเลยนะครับ ซึ่งเราจะเห็นเมนูนี้นะครับ ก็คือเมนูฝังนะครับ ถ้าไม่ดับเบิลคลิกก็ต้องมาคลิกตรงนี้อันเดียวกันขวามือนี้ก็ได้ ดับเบิลคลิกเรียกเมนูนี้ขึ้นมาก็ได้ จากนั้นคลิกไปที่สัญลักษณ์ฝังตัวนี้นะครับ ในการฝังจะมี 2 แบบก็คือฝังแบบฝังโค้ดนะครับเขาเรียก iframe นะครับ มาฝัง iframe หรือว่า embed iframe อีกแบบหนึ่งก็คือใช้ URL นะครับ ซึ่งเราได้ URL web app มาแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็วางลงไปเลยนะครับ คลิกขวาวางนะครับ พอเราวางลิงก์ web app ของเราลงไปเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็กดแทรกตัวนี้ได้เลยนะครับ พอแทรกมันก็จะขึ้นกรอบขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เห็น web app ของเรานะครับ Apps Script ที่เราสร้างเนี่ยมาปรากฏอยู่ใน Google Site แบบนี้เรียบร้อยทั้งหน้าเว็บเลย จากนั้นเราปรับนะครับนี่นะครับ ปรับให้เต็มพื้นที่นะครับ เป็นเต็มพื้นที่แบบนี้เลยนะครับ ความกว้างนะครับ ในส่วนของความสูงนะครับ มันตรงนี้ใช่ไหมมันจะโชว์ว่าเลื่อนดูเพราะว่าเราไม่ได้ปรับความสูง แล้วก็ดึงไปเลยนะครับ ดึงความสูงตามที่เราต้องการนะครับ ให้มันเห็นข้อมูลทั้งหมดแบบนี้ เรียบร้อยนะครับ คลิกที่ว่างก็จะเห็นนะครับว่าตอนนี้นะครับ web app ของเรานะครับได้มาปรากฏอยู่ใน Google Site นะครับ เสร็จแล้วเราก็ลอง test ทดสอบตรงนี้ดูนะครับนี่แสดงตัวอย่างนะครับแสดงตัวอย่างสิเวลาที่คนอื่นเข้ามาเปิดหน้าเว็บ Google Site ตัวนี้จะเห็นยังไงนี่ครับ เห็นเหมือนกันกับใน App Script เลยนะครับต่างกันตรงที่เมนูเห็นไหมครับต่างกันตรงที่ลิงก์โทษที URL ตรงนี้นะครับ มันเป็นการเข้าเว็บของ Google Site นะครับแต่ข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยเป็นของนะครับ App Script นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครที่นะครับอยากเอาแถบสีเทานะครับเวลาที่เราดูใน App Script เนี่ยมันจะมีแถบสีเทาตรงนี้นะครับ แอปพลิเคชันที่สร้างด้วยผู้อื่นนะฮะไม่ใช่ Google เนี่ยมันจะโชว์อยู่ถ้าเราเอาตัวนี้ไปใช้งาน แต่ถ้าเราเอาใช้งานโดย Google Site นะครับเนียนเลย นะครับ เสร็จแล้วเราค่อยนะครับ deploy Google Site เนี่ยนะครับให้เป็น ลิงก์ไปใช้งานจริงนะครับ นี่คือวิธีการนะครับนำ web app นะมาใช้งานใน Google Site นะครับซึ่งจะทำให้เว็บของเรานั้นนะครับสวยงามเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไม่มีแถบสีเทาข้างบนด้วยนะครับใครที่อยากประยุกต์ใช้ก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ สวัสดีครับ